อยากได้ยอดสวย ยอดงามๆ กลับไปเสียบต้นมะม่วงที่บ้าน มีเคล็ดลับดีๆ ในการเก็บรักษายอด ไปดูด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นปันเกษตรครับ มื้อนี้มีสาระดีๆ ครับ มาแนะนำเกี่ยวกับการเก็บยอดพันธุ์มะม่วงครับ หรือการทำกระบอกรักษาอุณหภูมิให้ยอดไม้ที่เราจะใช้ไปเสียบกิ่งกันครับ นี่เลยครับ เทคนิคดีๆ ที่ผมว่าเนี่ยครับ กาบกล้วย จะช่วยเก็บรักษาความชื้นให้กับกิ่งยอดพันธุ์ที่เราต้องการเนาะ เวลาเราไปเที่ยวบ้านหมู่บ้านพวกเนาะ เห็นยอดมะม่วง เห็นยอดหยังงามๆ เนาะ ที่ว่าสิเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ เราก็ทำการเอาตัวนี้แหละครับ มาเฮ็ดแนวห่อ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิเฮ็ดจั่งใดกันครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ อันนี้ผมได้ตัดมาแล้วเนาะครับเนาะ ก็จะทำการเนี่ย ยาวประมาณ 80 เซนถึง 1 เมตรนะครับ เอาตามความพอดีเนาะ แล้วก็หักครึ่งอยู่ที่ประมาณไม้บรรทัดหนึ่ง พับครึ่งเลยครับ พับแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ห่ออย่างเงี้ยครับ ห่อ ต้องขออภัยด้วยครับเด้อ เฮ็ดยากจักหน่อยเนาะ ห่อให้ได้แบบนี้ครับนี่ ห่ออย่างนี้เลย เดี๋ยวผมมีตัวอย่าง ผมได้เฮ็ดไว้แล้วเนาะ เนี่ยครับ พับให้ได้อย่างนี้ เป็นถุง อย่าให้มีแสงเข้านะครับ ซ้ายขวา ปิดให้แน่น นี่คือกระบอกเก็บยอดพันธุ์ที่เราทำเองได้นะครับ บ่ต้องมีตัวอุปกรณ์ถังเก็บ ก็เก็บความชื้นได้ อันนี้เก็บได้ประมาณ 1 มื้อครับ บ่เกิน 2 มื้อเนาะ ถ้าเกิน 2 มื้อไปแล้วยอดเขาสิบ่สด หลังจากนั้นเราก็แทนนี่เลยครับ ยอดพันธุ์ อันนี้ผมสิแนะนำเป็นมะม่วงนะครับเนาะ เราไปเจอ โอ้ บ้านหลังนี้มีบักม่วงพันธุ์ดี พันธุ์หน่วยใหญ่ หน่วยเป็นโล 2 โลเนี่ยครับ เราก็เลยบอก โอ้ ขอแบ่งปันยอดมาแหน่ ก็คือตัดมาอย่างนี้นะครับ การรักษาอุณหภูมิให้กิ่งพันธุ์ไม่เหี่ยว ถ้าเราใส่ถุงพลาสติกไปเนาะ มันก็จะเหี่ยว ก็มาใส่อย่างนี้เลยครับนี่ ยัดลงไปในกระบอกนี่เลย หยอดลงไปไว้เลย เก็บไว้ นี่เลยครับ เก็บให้เขาอยู่ในกระบอกนี้เลยนี่ ประมาณนี้เลย แล้วเราก็พับปิดฝา นี่ ปิดฝานี่ก็จะได้ประมาณนี้ครับนี่ คือกระต้มเลยอันเนาะครับ แล้วเราก็สิมามัด มัดเก็บเลย นี่ครับ มัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ไง กระบอกเก็บยอดพันธุ์ ที่ช่วยรักษาอุณหภูมิไม่ให้ยอดแห้งยอดเหี่ยว ใช้ไปนำไปเสียบยอดต่อได้ เก็บไว้ได้บ่เกินมื้อหนึ่งครับ เต็มที่บ่เกิน 2 มื้อครับ เวลาไปไหนเราก็หิ้วพกพาได้สบายเลยครับ อากาศร้อนปานใด ยอดทางในเขาก็ยังสดชื่นครับ จั่งใดก็ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ FC ช่องปิ่นปันเกษตรครับ ทดลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ กับกระบอก เก็บยอดไม้สำหรับการเสียบยอดนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องปิ่น ปันเกษตรช่องน้อยๆครับ ที่มีสาระดีๆ ที่มาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกัน จั่งใดสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ คลิปหน้ามีหยังเดี๋ยวผมจะแนะนำมาอีกนะครับเด้อ สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆครับ